มันเป็นยังไงมาครับมันเป็นมันเป็นมันเป็นยังไงเหตุการณ์บ้าน
โอ้พอดีลุงลุงแกห้าว
ฮะ ลุงลุงจะห้าววะ
เออลุงแกห้าวไปหน่อยครับ
โอ้ เป็นยังไงมันเป็นยังไงเขาเขามาปาดหน้าเขาก่อนนะ
เขาปาดหนาวเขาปาดหนาวสองเทือ
เออ ของเถื่อ
สองเทือ
เออ เป็นยังไงเขาเขามาจอดรถขวางทางเลยครับ
เทือแรกเขาปาดหนาแล้วปุ๊บ
อ่า
เขาขี่ซาซาขี่ซาซาไปเรื่อยเนาะ
อ่า แมนแมน
พ่อนพ่อแจน เขาเขาสิแซงมันฮะนี่เขาขี่ซ่าเออ
อ่าสีแซง อ่า
เขาแซงปั๊บเขาเหยียบคันเร่งใส่มานี่
อ่าบ่ให้บ่ให้แซง
เออไปแซงทางสองเลนมานี่
อ่า
ทางสองเลนรถเหยียบก็มาเนาะ
อ่า
ก็เลยเหยียบแซงเลยนะ
อ่า
พอแซงได้ปุ๊บ มันก็เปิดไฟใส่ปุ๊บพับปุ๊บพับนะ
อ่า
ก็เลยเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแอบแอบข้างห้างหน่อยนึง
อ่า อ่า
เออ บัดนี้มันแซงขึ้นมานี่
แซงขึ้น
เออแซงปุ๊บ ปาดหน้าเลยแบบสุยกระจกปุ๊ดเข้าไปเลยน่ะจะเหยียบเบรกไว้น่ะ
อ่า อ่า อ่า
จนมาอ้าววันนี้หาเรื่องแล้วอ่ะ
เนี่ยเหรอไม่รุนว่าวะ
เออวัยรุ่นว่า
เออ
ก็เลยขี่น้ำไปอีกหน่อยนึง
เนี่ยเหรอ
อืมน้ำไปน้ำไปน้ำไปปุ๊บมันจอดขวางทางเลยสองคัน
อ่า
แล้วมันก็ต่อแขนเสือทีละ
อ่า
ย่างมา
โอ้
โอ้
พอบวกตลอด
เออเพื่อนเปิดประตูถีบมาแล้ว โอ้
<laughs>
พอดีอันญาติมันมีเงินซื้อแขวปลอมให้เพื่อนนะนั่นแหละ
โอ้
ก็เลยว่าถามมันก่อนว่ามันเป็นยังไงวะสั่น
อ่า
เพิ่นว่าบ่ได้ปาดหนาข่อยแซงขวามาข่อยก็ต้องเข้าซ้ายว่าซั่น
อ่า อ่า เขาแบบโดดเร็วทันใจ
โอ้เขารวดเร็วทันใจแห้ง
จวดกันไปเลยเนาะ
โอ้ยบ่ได้เบียดไปจนที่ตกทางเนาะจนว่าเอ้ามันหาเรื่องแล้ววะนี่วะ
อ่า โอ้
ก็เลยถามมาไฟเป็นหยังให้เจ้า
อ่า
เออ ตอบบ่ได้แม่นี่
ตอบว่าได้ปะเนี่ย
ตอบบ่ได้
โอ
ก็ว่าก็เลยตอบมาว่าก็บ่ได้เฮ็ดหยังว่าซั่นก็เลยถามว่าแล้วเจ้าปานาเพื่อหยัง
้
บ่ได้ปาดหนาผมก็
เออ
เลี้ยวธรรมดาเพิ่นว่า
แม่นเหรอ
โอ
คำบอกเดี๋ยวอ่อนลงมาเลยแม่นวะ
้ เออก็เว้านี่ออกลงมาเลยก็เลยลงล้งมาเว้ากันว่าลงมาเว้ากันว่านี่บ่ลง
โอ บ่ลงอะไร
บ่ลงบ่ฮอดหิน
บ่หอนหินมาเลย
บ่ฮอดหินแต่ว่าลงมาแล้วขี่รถกลับขึ้นเลย โอ้ย
อย่าหลายบ่วะ
แล้วตัวเล่าจนว่าไง
เออ
ปันนี้เราปัน
คือ คือจะเป็นสีหน้าเราคักแท้เปล่า
เอ้ยพี่นาได้แล้ว
แม่นเหรอ
บอกลงมา
ลงบ่บ่เนี่ย
บ่ลง
บ่ลง
เออก็เลยปิดโทรศัพท์ไปดึงขาลงมาก็บ่ลง
บ่ลงบ่เลยพี่จะเล็ก
ปิดปิดประตูแล้วไปเลยเออก็เลยว่ามึงเด้อว่ามึงไงกูเห็นอีกเด้อว่า
ไปเลยบ่เนี่ย แล้วขั้นชีเลือดหมูเดี๋ยวนํไปบ่
เข้าบ้านเลยบ่บ่บ่บ้านเลย
เข้าบ้านเลย อ๋อแต่ว่าพ่อใหญ่นี่นํไปอยู่
มาสิมาเอาหินอยู่แล้วไง
เออ เออ
สิมาเอาหินทั้งสองแต่ว่าแล่นออกหน้าเฮา
เออ เออ
แล่นออกหน้าเฮาทั้งสองเลย
เออ
แต่ว่า ตอนเฮาแซงเพิ่นน่ะ
อ่า
มันเป็นทางสี่เลน
งาน
เฮาแซงน่ะเฮาแซงตอนสี่เลนเนาะมันคนละเลนอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะเขาอยู่เลนซ้ายเฮาก็แล่นเลนขวาเนาะ
อืม อืม
บัดแซงไปเนี่ยประมาณ สิบโลแล้วเด้ประมาณเกือบเกือบสิบโลแล้วน่ะ
อืม อืม
เขาจังไปนำแซงเฮาขึ้นอยู่สองเลนนะแต่ว่าแซงแล้วน่ะปาดหน้ามาท่านนี่เออเฮาก็เลยงงว่า
อืม บาดหนาวเสือเลย
ว่าคันนี้นะเขาเคยแล่นผ่านมาแต่แกอยู่ไกลๆนะ
แม่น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 
ก็เลยว่ามันเป็นหยังวะ
เป็นหยังว่ามัน
เออพอไปเอามาว่าโอ้สิท่าตีเฮาว่าซั่น
อืม แม่นบ่
ก็เลยเปิดประตูเว้านำน้อยๆก็
เอ
ย่างขึ้นรถขึ้นมา
อย่างหนีเสือไปเลย้
โอ ยควักมือนำกับว่าซั่น
มันบ่แม่นนักเลงตัวน้อยๆนะ
ห่างเอ้ย นักเลงขนาดว่าจอดขวางได้ ลักยึดเอาหัวเนาะเอ้า
ย่างเลย
เก่งแท้ว่ะ
แม่นบ่ แม่นบ่
ยางแล้วว่านี่
เออ
ขาเก่งนี่ก็มากสิล่ะขาเก่ง
อ่า พร้อมแล้วแม่นบ่
พร้อมแล้วอ่ะเจ้า
พร้อมพร้อมเกลือกับท่ายางแล้วเด้อ
เออเกือบมากสิล่ะย่างว้า
เออ
อยากขี่มาเลยเหรอ
โอ้เบาเลย
โอ้
เฮ็ดบาปผู้เฒ่าแล้วเบานี่
เออคันแม่นตีน่ะเขาก็จะว่าเขาเป็นบาผู้เฒ่าน่ะก็เลยก็เลยถามเรานะว่าบัดหลังเนี่ยอย่าห่าวเด้อว่าซั่น
เออ จี แม่นจีก็ตายลูกผู้ผู้เฒ่าทิ่มซื่อๆแล้วไปเด้อเนาะ
โอ้ ย แต่ว่าฉันฉันมีเงินซื้อแก้วปลอมให้เขานะแม่นเท่านั้นนั่นได้ใส่ไม้เบิดตั้งนานน่ะ
โอ้ เฮ็ดบาปแล้วเถอะ
เฮ็ดบาปเราหลาย
โอ้
บ่อันเขาถามว่าเขาถามว่าเฮ็ดเขาเฮ็ดหยังผิดนะ
อ่า
อันตอบเฮาบ่ได้นะ ตอบเฮาบ่ได้ว่าเฮาเฮ็ดหยังผิด
อืม แม่นบ่
โอ้
เราหมู่บ้านมันขึ้นผู้ใดไปหลายคนก็เสียงเจ้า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 รู้จังได
โอ้หมู่บ้าน สองสองสามทางก็เนาะหน้ารถเนาะ
โอ
มีเสียงผู้หญิงนำ
้
ฮะ
ผู้หญิงทางไหน
มีเสียงผู้หญิงนะหมู่บ้านไหม
ไอ้หมู่หมู่น้องแคท
หมู่น้องแคทบ่โอ
หมู่น้องแคทเออไปเอา
ข้าพ้เจ้า
ไปเอา
ข้าพเจ้า
สาบาน
สาบาน
เอ้ยดม จอเลยวะดิ โอ้ยทางไปไหน
สอบถามเสี่ยเบียร์พี่น้องเหตุการณ์ว่าเป็นจะไดมันจะไดพี่น้องโอ้
ทับไปเลยก็บ่โทรถามข่าวว่าโอ้ย
ครับไปเลยกับว่าซอยเนี่ยครับไปเลยวะ
ว่าสิถามเผาอย่างเดียวว่าซั่น เฮ็ดไร
เอาละขับรถกับเฮาใจเย็นพี่น้องระมัดระวังเอาพี่น้องเด้อ
เฮ็ดไรวะ
ได้ หูจะปัดเสี่ยเบียร์แล้ว
อันอันเฮาก็บ่ได้ไปใกล้เพิ่นบ่น้อยนะเฮาก็เรียนอยู่แต่เฮาน่ะแต่ว่า
อ่า แม่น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 
เฮาปาดหน้าเฮาแล้วแล้วเฮาถามว่าเฮาเฮ็ดหยังผิดตอบเฮาบ่ได้อีกเนาะ เฮ็ดหลายว่ะเออถ้าตอบเฮาได้น่ะเฮาก็สิเฮาก็สิได้มีคำเว้าต่อมาล่ะ
อืม อืมเฮาไปเฮ็ดเขาก่อนบ่เนาะ
เออคันว่าเฮาปาดหน้าหรือว่าเฮาไปเบียดเขานั่นก็จะอีกอย่างหนึงอันนี้แล่นคนละคนละเลนเลยเนาะ
อืม
แต่ว่าเฮาปาดหน้าเฮาน่ะ ก็สิเก่งแท้ว่ะแต่ว่าเขาก็ถือว่าเขาอยู่บ้านนั่นครับ
อืมบ้านใดเฮ้ย
อยู่บ้านหนาลงโม่เลย
บ้านอิหยังวะบ้านยายแย้ม
ไอ้เจริญสุขแหม
บ้านเอามันเลยเข้าไปอีกได้ไหมวะ
เออ
อืม
บ้านเจริญสุขน่ะ แต่ว่าบ้านใดผมผมบ่สนหรอกครับผิดคือผิดครับถือคือถือ
อืม แม่น
อยากบอกก็บอกมาครับ
จัดให้ได้บ่
จัดให้ครับบ่ยากครับเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดอยู่แล้ว
แน่เนาะ
หมู่บ้านนั่นแต่แม่นหมู่อยู่ลงหมู่ว่าหามไปนั่น
อืม
แม่นบ้านกลับคันนี้มันแกบ่ตีรถกลับนั่นอาจจะได้ยาวกว่านั้นครับ
อืม
ขณะแกปิดประตูรถแล้วแกก็ไปเลยนะ
อืม
แกบ่บอกนำ เงือดไหลว่ะโอ้เสียหัวแห้งวัน
อืม
ดีจะเป็นรถเบารถหนักนี่โอ้ยถ้าว่าพยานว่าหัวรถเจ้าของเป็นห้อยนะสิให้เขาส้นเลยไหมตอนก็เบียดไหมแต่นี่แตะเบรกไว้นะแตะเบรกให้รถเขากลายไปน่ะให้เขาเข้าได้น่ะ
อืม อืม อืม
กระสันนะ หัวบุ้ม
หัวบุ่มมาเลย
หัวบุ้ม
อืม
ว่าเสียดายรถเจ้าของก็เลยแตะเบรก มันแล่นไปแล้วว่าจอดขวางทางเอาไว้เลยเนาะมันโต้ว่ะก็จะเก่งเนาะว่ะ อันเท่านี่คิดว่าเดี๋ยวสิไปถามอยู่หนาตาสั่งอยู่ลงหมู่นะว่ามันเป็นยังไงอยู่ป่านนะแต่ว่ามันไปบ่ฮอดมันจอดก่อนเลย
อืม แน่นอน
เออ
จ้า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 
แจ๋วแห้งว่ะแจ๋วแห้ง วันดูเดือดแห้ง นาลาไปเลยเนาะแกเนาะ
อืม
จับขาเก่งทกลง นาลาไปเนาะโอ้บ่า อาจสำคัญนั่นความผิดเฮาบ่มีแต่ว่ามาหาเรื่องเฮา
หัวหน้าบ้วนยังไง
ไปโอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ
โอเคโอเค ครับถามเสี่ยเบียร์แล้วพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม